สวัสดีครับ นุ ไอทีมหาสารคามนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะมาแนะนำนะครับเกร็ดความรู้นะครับ สำหรับสาวก iPhone นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องนะครับ iCloud นะครับ iCloud เต็มนะครับ iCloud เต็มนะครับ แล้วก็ จะเด้งขึ้นแจ้งเตือนเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง iCloud นะครับถ้ามันของเขานี่ให้มา5จิกอยู่แล้วนะครับ5จิกนะครับ5จิกะไบต์นะครับ หรือ เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเราใช้เกินนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับ iCloud เนี่ยบางคนก็จะแปลกใจว่าทำไมรูปภาพไม่เยอะนะครับ ข้อมูลไม่เยอะเอกสารไม่เยอะ แต่ทำไมมันแจ้งเตือนนะครับ สาเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับ มันต้องเข้าไปปิดตรงนี้นะครับ มันเกิดจากไฟล์นะครับที่อัปโหลดนะครับจาก Safari นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับ Apple เนี่ย iPhone เนี่ยของเราเนี่ยครับ ถ้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ตั้งค่าหรือปิดตัวนี้นะครับ มันจะ เวลาเราเล่นเว็บเล่นเน็ตนะครับ ผ่าน Safari ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดอะไรพวกนี้ไฟล์ต่างๆ มันจะเข้าไปเก็บที่ iCloud Drive นะครับ iCloud Drive ก็จะเข้าไปเก็บ ในส่วนข้อมูลของ iCloud เรา5จิกตัวนี้นะครับ มันจะทำให้มันเต็มง่ายขึ้นนะครับ ทั้งที่รูปภาพและอะไรเราก็ไม่เยอะนะครับ ทีนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปนะครับ ตั้งค่านะครับ ของตัวนี้นะครับ เปิดการตั้งค่าเข้ามาแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ จนถึงนะครับ Safari นะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ พอถึง Safari นะครับ แตะเข้านะครับ ตรง ครับ Safari นะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ พอเลื่อนขึ้นมาเสร็จมันจะมีนะครับ รายการดาวน์โหลดนะครับเห็นไหมครับ รายการดาวน์โหลดแถวนี้นะครับเพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ มันก็จะมี เป็น iCloud Driver นะครับ ให้เพื่อนๆมาแตะนะครับ ตั้งค่านะครับ ตรงเป็นใน iPhone ของฉันนะครับ iPhone ของฉันมันก็จะแยกออกมาเป็นโฟลเดอร์นะครับ หรือรายการดาวน์โหลดหรือ Chrome นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกไปเก็บไว้ แต่มันจะอยู่ในเครื่อง iPhone ของเรานะครับ ไม่ได้อยู่ใน iCloud นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าของใครที่ยังไม่แตะนะครับ หรือ iCloud มันเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนว่าเต็มนะครับ หน่วยความจำเต็มเนี่ยนะครับ iCloud เต็มเนี่ยนะครับ ลองตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาแตะตัวนี้นะครับ ใน iPhone ของฉันนะครับ แตะตัวนี้ใน iPhone ของฉันนี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราดู Safari เราเล่นเราโหลดไฟล์ต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้ามาเก็บใน iPhone มันจะไม่เข้าใน iCloud นะครับ ข้อมูลง่ายๆแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ iCloud จะได้ไม่เต็ม จะได้ไม่มีการ แจ้งเตือนนะครับ ว่า iCloud เต็ม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ การแก้นะครับ iCloud นะครับ ของใครนะครับ สาวก iPhone นะครับ ที่เต็มนะครับ สามารถนำไปปรับปรุง แล้วก็ไปตั้งค่าใช้งานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเทคนิคแค่นี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ คลิปหน้านะครับ นุไอทีไม่มีงานซ่อมเดี๋ยวจะลงนะครับ เป็น เทคนิคนะครับ การดูแลนะครับ ต่างๆให้นะครับ ลองติดตามดูนะครับ ขอบพระคุณครับ